สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามเลขรวมน้อยให้เก่าเนาะ เลขรวมน้อยกำลังมาดีนะครับ ได้ยินว่าพอลลี่ว่าอัน เลขรวมน้อยเฮา ให้ตรงกับมือลาวพัฒนาออกมันจะออกเนาะ
ครับแม่น
แม่นดีๆเนาะพอลลี่เนาะ
แม่นอีหลีเลยครับ
นั่นน่ะยกเบิ่งน่ะ
เก็บสงวดเด้อสังเกตดีๆนะครับ
นี่ วันที่ 22
เห็นเด้อ
รุดก็รุดบ่โดนเนาะ
อัน68นั่นเอง
68นะครับเต็มๆเลยนะครับ
จับได้จัง
ของลาวพัฒนาไปออกเนาะ
ค่ะ
กับ63นะครับ ก็บอกโยว่าให้เมื่อไรมีลาวพัฒนา มันมักออกก็ได้บอกประจำเนาะ เดี๋ยวพอดีว่าสิลองเฮ็ดแบบไม่ให้นะครับสิลองเอา
ครับ
ลาวพัฒนานะครับ กับชุดรวมน้อยไป เฮ็ดให้นะครับ ให้เป็นลาวให้เนาะ
ครับ อันนี้เราบอกเพิ่นซุเที่ยซุเที่ยเดียวว่า
สิลองดู
มันอั่น
มันมักไปออก
มันไปออกตลอด
มันมักไปออก ก็เลยมั่นใจจักหน่อย
เฮ็ดร่วมน้อยไปออกลาวพัฒนา
ครับ
อันนี้ก็ ของลาวสตาร์เนาะ
มันจะได้เข้าวะจุดจอห้อง
จำบ่ได้ครับ
จุดเจาะนะครับ เด่นเข่า7 7เข่า5นะ นะครับจับอะไรเข่า18เนาะเขาเรียกเนาะ
ครับครับ
กาชาตินะครับ
เออ <laughs>
เอาเขาพากันไปเที่ยวไสมาเนาะเมื่อคืน
มันวินมันออก
ลืมแข้งรถไฟพวกมันหลายๆ <laughs> ติดถนนไม่ใช่หรอกเอ้ยบ้านติดถนน
วันเสาร์ มีชุดเดิน
ชุดพิเศษปกติวีพีเนาะ
ครับ
ไปออก13เนาะเพื่อจับไผ่เด้อนะเขาเรียกว่า เสียดายนะครับ ออกชุด6ตัว ว่าได้จับให้พอได้จับมาถึงแต่เมื่อไม่พี่น้องเนาะ ก็อยากเข้าอยู่แต่ว่าห้องจับตัวมาถึง ว่าเบิ่งชุดรวมหน่อย
ของวันที่23ครับมื้อเสาร์ครับ เสาร์ที่23 ครับ
ต่อที่ 3เอาเป็นตัวอย่างครับมีตัวใดเนี่ย
มี ชุดร่วม0741จับคู่ให้เอ้ยอันแล้วมีลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด
เออ
0741จับคู่0471 7401พิเศษปกติ VIP 6305จับคู่ให้60 35 30 65เลขเบิ้ล5533เด้อค่ะ
ก็ถือว่ามาอีหลีเนาะนะครับ
ครับ
สำหรับเลข ร่วมนะครับ มักจะเข้ากับสมือเนาะ มาเข้าได้หนึ่งเขาหนึ่งเนาะนะครับ ถือว่าเลขเป็น
ร่วมให้ชื่อเขาดีดอก
เขาดีอยู่เนาะนะครับ ผู้ใดมักเลขร่วมผู้ใดเอาเลขร่วมไปเล่นก็คงจะมีโชคกัน
ครับ
มาเบิ่งชุดเจาะพอดีนะครับ
เจาะมื้อนี้ครับ
เจาะพอดีเด้อนะครับก็มีลาสตาร์เนาะ
โอ้เดี๋ยวค่อยครับตรวจนะครับ
ถือว่าบ่ถือ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนคุณตุ้ย
วันที่20 23
23เนาะ
พอดีรีบลงวันที่นะครับ
23มื้อนี้
23
3 23ชุดลาวสตาร์
ลาสตาร์นะครับจับให้703เด่น7นะครับจับให้44 31 41 47นะครับส่วนเฉพาะกิจเนี่ยให้มา107นะครับเด่น7จับให้1067 96 17นะครับส่วนกาชาดให้มา992เด่น2นะครับจับให้39 91 69 36นะครับ นะครับบัดนี้มาเบิ่งชุด ยอดนิยมของพอดีว่าซั่นนะครับ ช่วงนี้ชุดเลขเด่นมาดีเนาะผู้ใดมีตัวเด่นหาจับใส่เด้อนะครับจะเอา6ตัวนี้พอดีใส่ก็ได้
โอ้ยครับมันมาครับ จับบ่ค่อยได้เห็นเป็นจั่งใดน้อ
ครับผม
จับบ่แม่นติ
จับบ่แม่น
วันนี้จะเหมือนเอาไปตัวย่านมันนะ
พิเศษ212จับคู่02 13 03 23ปกติ789จับคู่79โอ้ย78 49 71 81เด่น1 VIP 208จับคู่28 88 26 68เด่น0เด้อค่ะ
แคปมันจะไว้เด้อนะครับ
ครับแคปไปครับ
ลมมาจากบาทฮ้อน
อากาศก็ร้อนๆเนาะฝนก็บ่ตกนะครับเห็ดออกดีดีคนได้เห็นหลายๆเด้อเนี่ย
ฮ้อน นอนเถอะเนาะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดออกเลย
เห็ดออกมันเอานะครับ
เอาเฮ็ดมื้อนั้นได้เฮ็ดปวกหลายเนาะ
มันก็สมควรเป็นตาออกอยู่ดอก
ครับเอาดีเนาะเห็ดกำลังออก
นอนเลย
ผมเลยก็บ่ได้เก็บเห็ดเลยช่วงนั้น
เชื้อโรคก็ออกดีคือกันในช่วงนี้ระวังให้ดี
มักเก็บเห็ด
นะครับก็ ลุยกันต่อนะสำหรับผู้ มักเลยทางฮานอยพอดีนะครับก็มีเห็นอยู่ดอกนะครับสำหรับเลขร่วม เลขบ่ร่วมก็จับบ่ถึกเนาะนะครับก็มีเข้าเด่นดีอยู่แต่ว่าใน6ตัวจับบ่ถึกเนาะก็ออก อยู่ดอก
กำลังซุ่มจับอันลาวพัฒนา3ตัวเด็ดๆอยู่
ครับพอลี่กำลังสิพยายามซุ่มเด้อนะครับ ลองเราสิซุ่มแบบใดจังใดเราก็ลองติดตามเบิ่ง
เพราะว่ากำลังไล่เบิ่งไล่อ่านใส่กัน
ถ้าเข้าลาวนี่ดีเด้เพราะว่ามันออกดูเนาะ
ครับ
มันก็ถือว่าเข้าดีเดะลาวก็ได้
เขาอยู่แม่นบ่พอลี่คือว่าเขาอยู่หั่น
เข้าอยู่เข้าอยู่
เขาตัวก็
68
68เนาะ เขาจับถือบ่พอลี่
จับ
จับ69บ่ล่ะ
89
จับเข้าแปดเก้าเนาะ
จับ 89
จับ89
นะครับกับหัวนะแต่เนี่ยแต่หกกับเก้าก็มีนั่น
ครับครับแม่นมี
น้ำกัน แค่ไว้จับให้ซื้อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็คอยเบิ่งเอานะคนใด จับเก่งก็คงจะมีโชคกันนะครับ เดี๋ยวเขาเรียกไอ้ซุ่มๆเฮ็ดให้ดีๆเห็นว่า
ผู้เพิ่นเล่นเพิ่นจับฝีมือกว่าเราผู้เฮ็ดพู้นเดะ
ครับผม เดี๋ยวเรามีข้อฝันค่อยฝันเกี่ยวฝันหยังมาเทียบกันได้ นะครับ
ป๊าดแดดของมื้อนี้แหมมาแดดคักแดดแน่
มันร้อน มันร้อน
เอาเสียมอไซค์มาอย่างหัวคน
อย่าหัว
จะได้เปลี่ยนอย่างนอกแล้วผู้สอาการ
มื้ออื่นขึ้นโคกเขาได้เฮ็ดแต่ว่าหมอรวยก็ได้ซื้อขึ้นโคกนี่ได้แต่เลข
ไปหาแนวมื้อนี้เนาะหาได้ก็ได้นั่นแหละ
ครับผม
หาเลขก็ได้เลขตัวเนาะ
คือ
อ้าวไปเก็บเห็ดก็สิเป็นลมจะร้อนปาน
แดดลมตกเนาะแดดลมลมตก
นี้มันแดดเนาะ มันร้อน หาซื้อเอาบ่ต้องไปเก็บดอกร้อนปาน
นะครับ รอจังน้อยเนาะผู้ใดอยากได้เล่านะครับเดี๋ยวพอดี ขอซุ่มจักมือกันเนาะเพิ่นว่า
ขอซุ่มก่อนครับกำลังจะพยายามอยากดึงให้สักแค่สามตัวนะ อยากดึงตัวเด็ดให้สามตัวนะ
นะครับเอาจุดร่วมทีหนึ่งพอดี นะครับ
ของวันที่23ครับ
ชุดรวมเด้อนะครับ เอามาเข้าดีเนาะเอาจับเอาพี่น้องนะครับสามารถเล่นได้หลายน้อย นะครับทั้งล่างทั้งบนสามารถจับสลับเล่นในเบิดนะครับให้ชุด8ตัวเนาะเด็กเบิ้ล2นะครับ ชุด เจาะของพอลี่เนาะนะครับเป็นรอบสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับ ตามนี้นะครับผม
เห็นบ่คุณตุ้ย
เห็นแต่ว่ามันบ่ชัดคืออันดำๆเนาะ
ก็คือสีนั่นเนาะ
มันบ่คือสีนั้นแต่ว่า
สีเข้มมันจางแล้วนะ
สีเมจิใหญ่ๆนั่นอันนี้เป็นเอาปากกาน้อยเขียน
แต่มันก็จะไม่ค่อยชัดปานใด
มันปากกาซุมกล้องใหญ่มันเลอะแหม มันมักเลอะ
ก็บ่ค่อยชัดคืออันนั้นเห็นอยู่
ครับ ชุดพิเศษปกติ VIP นะครับประมาณนี้ได้นะครับ ที่จะได้ถูกใจก็ลองคัดเรียนเบิ่งนะครับแต่ว่าเรียนมาดีช่วงนี้
ครับคันอยากเล่น จับเองก็มีหม้องไว้ให้จับเองนำครับ
ตัวแดงเลยนะครับ ตัวแดงของตัวของแต่ละน้อยนะแยกไปต่างหากกันนะ
ครับครับ
ให้โชคให้มานเด้อนะสำหรับ
แยกไว้ให้ผู้เพิ่นอยากจับเองอะนะ
เออ ผู้ใดเอาชุดรวมไปน่ะถูกซุมื้อเดะเขาเจ้าจับเป็น
ครับผมโชคให้มานครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ